สวัสดีครับพี่ๆชาว Lineage 2ทุกท่านกลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูอัปเดตใหม่ของเกม Lineage นะครับที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับ dungeon พื้นที่ล่าใหม่นะครับแพ็คอะไรคุ้มๆใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวจะพามาแนะนำซึ่งบอกเลยว่าคุ้มค่ามากแล้วก็patch อัปเดตใหญ่มากๆนะครับสำหรับรอบนี้ แต่จริงๆแอบ spoil นะจริงๆ หวังว่าจะเยอะกว่านี้นะครับเหมือนบางอย่างตกหล่นไปนะฮะเอาล่ะครับว่าจะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กด Subscribe กันเหมือนเดิม ถ้าชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์สามารถแชร์กับเพื่อนๆได้ดูกันได้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม พี่ๆท่านใดที่มองหาร้านเติมเกมนะครับผมแนะนำเลยร้าน Richman Shop นั่นเองเติมถูกเติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมมีเกมให้เลือกมากมายนะครับผม แถมเติมบนเว็บมีส่วนลดถึง 25%นะครับผ่อนสบายสูงสุดถึง 10 เดือนเลยนะครับ แล้วมีเกมชั้นนำมากมาย สามารถเติมได้ที่ Line at Richman Shop และเว็บไซต์ Richman Shop เลยนะครับผม ถ้าเติมเงินถูกไวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะครับแอปพลิเคชันที่ใช้ในการบอท 24 ชั่วโมงนะครับ ผมแนะนำเลย LDCloud นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการบอทออนไลน์ได้ ซึ่งเราจะฝากข้อมูลของเราไว้บนคลาวด์นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะใช้งาน LDCloud อย่าลืมกดลิงก์ที่ใต้ description ได้เลยนะครับผม อย่างที่พี่ๆได้ทราบจากหน้าปกคลิปกันเลยนะครับ รอบนี้จะมีการอัปเดต dungeon ใหม่นะครับผม dungeon ปาร์ตี้ระบบใหม่ด้วย และก็ dungeon Catacomb นะครับผมที่เป็น dungeon solo นั่นเอง ซึ่งวิธีการลงเดี๋ยวจะให้ดูในคลิปวิดีโอเป็นตัวอย่างเนาะอ่ะเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับ เพิ่มพื้นที่ล่าใหม่ก็คือ Bloodstained Swampland นะครับ ฝั่งนี้เนาะบึงเลือด แล้วก็ฝั่ง Tarno Canyon นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะจะมี 2 จุดที่เป็นพื้นที่ล่านอก map นะครับผม ซึ่งไอ้บึงเลือดตัวเนี้ย ผมบอกเลยEXP แล้วมอนมันอ่อนมากๆนะครับ ค่าแม่นสัก 40ป้องกันสัก 80 90 ก็ฟาร์มได้แล้วเนาะบึงเลือดนี่บอทน่าจะเยอะมากๆนะครับสำหรับบึงเลือด ถัดไปครับทาโนแคนยอนทาโนแคนยอนนี่คือ ตัวละครระดับผมอะป้องกันต้าน skill ขนาดนี้ยังฟาร์มลำบากเลยนะครับทาโน่ถ้าอยากฟาร์มสบายจริงๆต้องแม่นยำสัก 80 บวกๆเนาะถึง 90 แล้วก็ป้องกันสัก 120 ขึ้นไป จะฟาร์มทาโน่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วมอนทาโน่จะมีธาตุลมกับธาตุมืด สามารถใส่แหวนมืดกับแหวนลมเข้ามาฟาร์มกันได้นะครับอ่ะแล้วพื้นที่ล่าใหม่ที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ dungeon นะครับ เป็น dungeon อันทรัสนะครับผมชั้น B4 ถึง B6 นั่นเองนะครับ ซึ่ง B4 นะครับมันจะเป็นธาตุไฟ B5 กับ B6 นะครับ จะเป็นธาตุดินนั่นเองนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าใช้ค่าแม่นแล้วก็ค่าป้องกันสูงมากๆ ในการที่จะฟาร์มนะครับ ชั้น 4 นี่ตีไปเลยสักแม่นสัก 80-90 นะครับ ป้องกัน 120 นะครับ B5 นะครับ ป้องกัน 150 ครับผม โดยประมาณนะ ป้องกัน 150 แล้วก็ แม่นยำสัก 100 บวก ส่วน B6 นะครับ แม่นยำถ้าอยากฟาร์มสบายจริง แม่นยำ 120 บวก แต่ถ้าเอาแค่ 100 ก็ฟาร์มได้ครับผม ส่วนป้องกัน 150 บวกบวกเช่นกันนะครับ B5 กับ B6 จะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะ แต่ค่าแม่นยำจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะ แล้วมีอะไรเข้ามาใหม่ครับ นั่นก็คือ Dungeon Party นั่นเอง ซึ่ง Dungeon Party ตัวนี้นะครับผมจะลงได้วันละครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งแต่ละวันก็จะเปิดได้เหมือนกันวันพุธจะเป็น วิหารสีเทานะครับผม ส่วนวันพฤหัสกับวันอังคารนะครับ จะเป็นคลังลับเนบิวล่านะครับ ซึ่งเป็น dungeon ที่ง่ายมากๆ สามารถกดลงคนเดียวโซโล่ก็ได้นะครับ เพราะมีระดับความยากเดียวก็คือระดับ Easy นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอากาทิออนใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คืออากาทิออนตัวนี้เลยนะครับผมสไตเดอร์กับเจ้าตัว Hatchling นะครับสไตเดอร์กับ Hatchling นะครับ เราจะได้จากการลงดันปาร์ตี้เนาะ ยิ่งเราลงดันปาร์ตี้นะครับผมเราก็จะได้เศษมาสร้างมันนั่นเอง ซึ่งการจะได้รับมันเราจะต้อง craft ใน dungeon party เท่านั้นนะครับ ว่าจะเก็บครบผมบอกเลยนานโคตรๆครับ เพราะว่า dungeon ระดับกลางมันไม่มีเนาะที่ได้2เศษ อันนี้มันได้ทีละเศษ พี่ต้องลง 40 ครั้งอะ่ะ แล้วพี่ดูนะโอกาส craft สำเร็จมันอยู่ที่ 30 เว้ย คือถ้า craft ไม่ติดก็คือเราจะเสียเศษตรงนี้ไปเลย แต่มันจะคืนเศษให้มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ถ้า craft ไม่ติด แต่คืนไม่ครบหรอกครับ ก็ใครจะ craft ก็ขอให้โชคดีครับ ได้กันทุกคนเนาะ ถัดไปครับอีก dungeon ที่อัปเดตเข้ามานั่นคือ Catacomb Heretic นะครับผมเป็นแบบโซโล่เนาะอันที่เป็นแบบปาร์ตี้ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับโซโล่เราจะลงได้เวลาอะไรบ้างครับผม จะมีตอนเที่ยงนะครับผมกับตอน3ทุ่มนะครับที่ลงได้ เราจะลงทะเบียนได้ตอนที่เที่ยงปุ๊บลงทะเบียนได้เลยนะครับผมซึ่งจะใช้เวลาในการลงทะเบียน 10 นาทีนั่นเอง เข้าไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือเข้าไปซื้อของยืนรอกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเกม พอเริ่มเกมเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะวิ่งไปตี monster ตีบอสต่างๆ ในดันนะครับ เพื่อเก็บแต้ม แต้มฝั่งใครชนะนะครับ ก็คือแต้มที่เยอะกว่าเท่านั้น ใครเยอะกว่าก็ชนะก็เป็นคนที่ตีบอสจะอะไรพวกนี้ แต่ว่าลงโซโล่จะเล่นยากหน่อยเนาะเพราะมันสื่อสารกันยากนะครับ ก็ต้องรอแบบระบบกิลเข้ามา ซึ่งของจบก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ของก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ Catacomb of Heretic ก็ถ้าใครว่างก็ลง ถ้าใครไม่ว่างก็ไม่ต้องลงนะครับอ่ะจบไปที่เรียบร้อยสำหรับในส่วนของ dungeon นะครับผมแล้วก็พื้นที่ล่าใหม่ พื้นที่ล่าใหม่ ส่วนตัวคิดว่าทาโน่เนี่ยของดีนะครับผมส่วนบึงเลือดก็ถ้าอยากหลบบอทก็มาได้นะครับ เราไปดูในส่วนของ Battle Pass ใหม่กันดีกว่านะครับ Battle Pass ที่เข้ามาใหม่นะครับ จะมี pass นะครับ อันใหม่ก็คือ Fancy Go Pass นะครับ ก็คือมันมาแทนไอ้ตัว Welcome Go Pass นั่นเองนะครับ Fancy ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมครับพรีเมียม 500 อ่ะ ผมกดเลยละกัน กดปุ๊บนะครับ เราก็จะได้ทางด้านขวาละ ของก็จะเยอะแยะมากมายเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีใบกาชาแบบหรูหรามาให้กดด้วย ผมว่ากดในคลิปนี้ผมน่าจะได้สัตว์แดงนะครับ แล้วก็จะมี Go Pass Support นะครับ อันที่ 5 สุดท้ายเลย ราคา 500,000 Arcana นะครับ ก็กดพาสได้เลย ซึ่งของรางวัลก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าของฟรีครับ แนะนำว่าทำ quest รายวันดีกว่า quest รายวันของดีมากๆนะครับ จบไปที่เรียบร้อยสำหรับในส่วน pass เนาะ ถัดไปครับก็จะเป็น Check In Daily นะครับ Check In Daily ก็มีของใหม่เข้ามาเป็น Check In สายฟรีนะครับ อันบนสุดนะครับ 21 วันนั่นเองนะครับ ถัดไปครับ Check In บึงเลือดครับ Check In อันนี้จะมีแค่ 7 วันนะ แนะนำว่าให้กด Check In ไว้เลยตั้งแต่วันแรกมันใช้ 200 เพชรนะครับ ปึ๊บกดไปเลยแล้วกด Check In ครับผม ถัดไปครับก็จะเป็น Daily Agathion Blessing นะครับ อันนี้ 400 นะครับ ถามว่าส่วนตัวคุ้มไหมก็ยังคุ้มอยู่ดี ผมก็จะกดเพิ่มเข้าไปอีกเนาะ ก็รวมๆแล้วนะครับ รอบนี้ผมโดนไปทั้งหมดละ 1,100 เพชรแล้วนะสำหรับการอัปเดต patch ครั้งนี้นะครับ บอกเลยว่ากินตังค์เหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วมีของ เจ้าตัวบึงเลือดตัวนี้เนาะแล้วก็จะเป็นของอากาทิออนตัวนี้นะครับ รวมกันเป็น 600แล้วก็จะเป็นของในส่วนของ pass อีก 500 นะครับ รวมเป็น 1,001 เพชรนะครับ ที่โดนใน patch นี้แน่ๆ ในการเปิด pass นะครับ เอาล่ะครับ สรุป patch วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครอยากได้คอนเทนต์ยังไงประมาณไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ ผม PWF Channel ก็จะอ่านตลอดตอนนี้ก็พยายามทำคลิปมาให้พี่ๆได้ดูกันทุกครั้งนะครับ ในการอัปเดตก็จะมีอัปเดตเสมอเลย ส่วนอัปเดตรอบนี้นะครับที่ผิดหวังสำหรับผมนิดนึงนะครับ ก็คือเจ้า Dungeon EXP ตัวนี้นะครับ ปกติ Dungeon EXP นะครับ ถ้าเล่นเป็นเซิร์ฟนอก Dungeon ตัวนี้ 50 มันจะอัปเดต 53 กับ 55 เข้ามาครับทำให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่ว่ารอบนี้ไม่อัปเดตเข้ามา ซึ่งก็งงเหมือนกันว่าทำไมไอ้ Dungeon EXP ชั้นเวล 53 กับเวล 55 ไม่เข้ามาเนาะอาจจะเก็บกั๊กไว้หรือเปล่า ไม่อยากให้เราเวลเร็วเกินไปมั้ง ก็อาจจะงงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างน้อยก็ยังมี Dungeon Party มาให้เก็บเจ้าตัวอากาทิออนเนาะแต่ว่า Dungeon Party ก็งงเหมือนกันทำไมมีแค่ระดับง่ายนะครับ เพราะว่าระดับยากระดับกลางอ่ะเราก็ลงผ่านครับ แต่ว่าระดับยากคงจะไม่ผ่านครับ ระดับยากต้องของเยอะมากๆนะครับ แต่ระดับกลางผมบอกเลยว่าถ้าลง 4 คนทำของนิดนึงผ่านแน่นอนนะครับ easy มันง่ายครับ ลงโซโล่ก็ไหวครับ เอาละครับ วันนี้ผม PWF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ